ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่ในช่อง เออ มาอยู่ในช่อง แซด เอ็กซ์ ซี หัวแคนนะครับ มาอยู่ในช่องผมกันนั่น วันนี้ผมจะมา เล่นโซนฟรีสไตล์ให้ทุกคนดูนะครับ ถ้ามันแหลกหรือว่ามีเสียงรบกวนยังไงก็ ต้องขอโทษด้วยกันนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมา เล่นกันนะครับ ร้อยไลค์ก็พอไม่ถึงร้อยห้าสิบก็พอครับ มันเล่นปืนอะไรครับ เอ็กซ์ แปด ก็จะว่าผมว่าไม่เติมเกมก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเติมแค่ ไม่ถึงห้าร้อยเองนะครับ นะครับ เพราะถ้าเติมเยอะเนี่ยมัน ติดนิสัยเนาะ ผมก็เล่นเท่าที่ตัวเองมีนี่แหละ ใครอยากเห็นผมอัดไฮไลท์ มิ้นมานะ โดนยิงเลย ถ้าเสียงมันเบาหรือว่ามีเสียงน้ำอะไรรบกวนก็ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม นะ ถ้าอยากให้คลิปหน้าเนี่ย ทดสอบ หรือทำอะไรนะครับคอมเมนต์มานะครับ ถ้าอยากให้ผมทำ คลิปทดสอบสังคมนะครับ ให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์มานะ นะครับ ไป ก็ เออกดผิดหลอน ครับผม หลังเข้า หลังมีไหมมีครับ เพิ่งเกิดมาซะด้วย เอ้ย มีไหมเอ่ย ฮัลโหล ถ้าเสียงเบาหรือว่ามีเสียง รบกวนก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เออถ้าทุกคนถ้าผมซ้ำเออคนนี้ครับคนที่อยู่หน้าผมเขาจะซ้ำผมกลับไหมวะทุกคนแต่ผมมาลองซ้ำเขานะ โอ้ยดีเศษแรงแรงแรง เอาเสื้อดำแล้วกันนะ นะครับเขาจะซ้ำผมไหมเอ่ยถ้าเขาไม่ซ้ำนะครับก็ ถือว่า คนดีนะ แต่ว่ากันนะ นะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ แตก เฮ้ยมันยิงผม ใช่ไหมใช่มันไม่ใช่หรอ มันไปแล้วอ่ะ มันออกค่ะทุกคน ทุกคน โอ้ย ขึ้นสังหารได้ไง ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมเล่นกาก ผมก็พยายาม ผมพยายามสุดแล้วนะครับ แต่ผมคิดดีนะ ใช่เขาไหมวะ หรือว่าไอ้คน ไม่ใช่ครับ เออเขาซ้ำผมหรือเปล่า ใช่ไหม ต้องดูให้แน่ใจนะครับก่อนที่จะไปซ้ำนะ ใครจะว่าผมไก่ก็ ว่าเลย เล่นในมือถือเนาะ ถ้าเล่นกากก็ ขอประทานโทษด้วย ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ครับ ใช่เขาไหมน่ะ ไม่ใช่อีกแล้วอ่ะ ขอโทษมากเลย แม่งเลย ตายทุกรอบเลยอะ อันนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มห้าสิบสี่ เดี๋ยวคลิปผมจะลง เอ่อ วันนี้วันที่อะไรอ่ะ วันนี้วันที่สิบ นี่ครับ วันที่สิบเอ็ด ว่าพรุ่งนี้ผมมีสอบไง ผมเลย มาทำคลิปตอนนี้นะ แต่ถ้าวันที่สิบเอ็ดอ่ะ ผมสอบเสร็จ แล้วนี้อ่ะ ผม เพิ่งมาทำ อันนี้ก็คือ แรงมาก ใครนะครับที่สงสัยว่า damage ขาวยังไงเนาะ ถ้าใครรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมเลยก็ได้อะแต่ถ้าใครยังไม่รู้ผมจะบอก เนี่ยครับ มาตรงเลือกสัญลักษณ์ความเสียหายครับ ให้กดไปแบบใหม่นะ ถ้ากดแบบ แบบเดิมมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ย ถ้ากดแบบเดิมเนี่ยครับ ถ้ากดแบบเดิมปุ๊บ มันจะเป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนาะ นี่ครับ มันเป็นสีเหลืองเนาะ เดี๋ยวให้ดูครับ เห็นไหมครับ เป็นสีเหลือง damage ครับ ตัวเป็นสีเหลืองเนาะ ถ้าปรับเป็น เออเลือกสัญลักษณ์ความเสียหาย ถ้าปรับเป็นแบบใหม่ มันจะเป็นสีขาว นี่ครับ ตาย ผมมาตาย ถ้า คลิปนี้ถึง เออ ยอดคนดูนะครับ ถ้า ถ้าดู ถ้ายอดวิวถึง เออ ห้าร้อยนะครับ ผมจะทำคลิปทดสอบสังคม ก็คือ ผมจะมาสอนในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ <coughs> ก็คือว่า การที่เราจะยิงหัวโดนเราต้อง เราต้องเล็งไว้ที่อก แล้วก็งัดขึ้น ก็คือลากขึ้นนะ ลากปุ่มยิงนะครับ รีบๆเล็งนะครับ ไว้ที่อก โอ้ ต้องวางเป้าไว้ที่อกเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใคร ทำ อันนี้ผมสอนให้คนที่ยังทำไม่เป็นนะครับ และคนที่ยังทำแบบ มีหัวไม่คล่อง ลองไปใช้กันดู โอ้โห วางเป้า อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ถ้าผมเล่นไก่ยังไงก็ ขอโทษมาก ขอโทษนะครับ ถ้าผมเล่นในโทรศัพท์ แต่ทุกคนก็อย่าว่าผมนะครับ แต่ถ้าจะว่าก็ว่าได้ครับ ลองส่งดูนะ ถ้าดูชอบแบบไหนก็ เอาแบบนั้นเลย เล็งเป้าที่อกครับ อือหือ กดไลค์ให้เลย โอ้ย ซองนี้ครับ น่าจะบวก แม่นยำหนึ่งนะครับ ผมเดานะ บวกแม่นยำแล้วก็ดอกแตกครับ คนนี้หมวกแตกก็ได้ ผมจะบอกครับ ถ้า เราจะไม่ตั้งไว้บอกผมแนะนำครับให้ตั้งในระยะ เออ ระยะ ระยะประชิดนะครับ ถ้าเราเล่นหนึ่งหนึ่งนะ แล้วทีมตรงทีมตรงข้ามตึงนะครับ ระยะใกล้เขาใช้สำหรับนั่งตั้งในวอลนะ แต่ระยะไกล ยืนตั้งก็ได้ครับ ไม่ต้องนั่งตั้งครับ ถ้านั่งตั้ง ผมแนะนำให้ใช้ระยะไกล ยืนตั้ง ถ้าใครถนัดระยะไกลระยะใกล้ก็ แล้วแต่ผู้ชมครับ แต่ผมแนะนำนะ
เอาผมก็ปิดไฟเข้าห้องเด้อแม่นอนแล้ว
ก็ นะครับ วันพรุ่งนี้ผมมีสอบเนาะ ก็คลิปนี้ครับ ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ แค่นี้ครับ บายครับ